สวัสดีค่ะ มาพบกับสวนน้องยาอินทผลัมอีกแล้วค่ะ พามาเบิง หลังที่เราผสมเกสร ของสายพันธุ์ของ ฟูไนลีไปแล้วเนาะค่ะ สายพันธุ์ของฟูไนลี สิเป็นสายพันธุ์ของกิน แห้งกินสุก ต้นนี้ออกเป็นปีแรก แต่ว่าอายุเพิ่นกะ หลายปีแล้วเนาะ 3-4 ปีได้แล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่งออกเป็นปีแรก จั่นของเพิ่นกะใหญ่สมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์ดี หน่อ สายพันธุ์ของฟูไนลีนี่หน่อเพิ่นสิหลาย แต่ว่ารสชาติของเพิ่นนี่ก็แซ่บนะคะ หวาน ลักษณะหน่วยของเพิ่นสิเป็นหน่วยลี่ๆ ยาวๆ ตัวนี้ ผสมไปมื้อวันที่ 25 เดือน 2 เนาะค่ะ แต่ว่าสายพันธุ์ของฟูไนลีนี่เพิ่นสิผสมง่าย แต่ละจั่นเส้นเกสรของเพิ่นนี่สิ หลาย เส้นเกสรของเพิ่นสิหลาย เส้นเกสรของเพิ่นจะสั้นพร้อมนะคะ เป็นสายพันธุ์ของฟูไนลีเนาะ เส้นเกสรของเพิ่นสิสั้น แล้วก็แต่ละเส้น หน่วยของเพิ่น หลายค่ะ เฮาสิบ่ได้ตัดใส่กลางของเพิ่นออกเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นออกเป็นปีแรก เฮาก็เลยบ่ตัด ผสมติดง่าย เกสรตัวผู้นี่ ของทั้งสวนเจ้าของนะคะ เป็นสายพันธุ์ของเพาะเมล็ด แล้วก็ก้านจั่นของเพิ่นนี่ก็สิสั้นบ่ยาวเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นแทงขึ้นมาสั้น แล้วเพิ่นก็เพิ่นแตกเลยนะคะ เพิ่นก็แตกเลยเหมือนตัวนี้ ตัวนี้ผสมไปมื้อวันที่ 3 วันที่ 3 เดือน 3 เนาะค่ะ ตัวนี้ผสมไปมื้อวันที่ 25 จั่นของเพิ่นสิแตกก่อน แต่ว่าตัวนี้อาจสิติดบ่ดีเท่าที่จั่นเพิ่นสมบูรณ์นะคะ เพราะจั่นเพิ่นแตกก่อน แตกก่อนที่เพิ่นจะพ่นขึ้นมาจากกาบก้านใบของเพิ่นเนาะค่ะ ตัวนี้ก็ผสมไปมื้อวันที่ 3 เดือน 3 เนาะค่ะ ก้านจั่นของเพิ่นก็สิสั้น ต้นนี้ประมาณ 6-7 จั่นเนาะค่ะ เหมือนตัวนี้ ตัวนี้จะแตกอยู่ในซอกใบ ซอกก้านใบของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นจะมาติดเยื่อหุ้มของเพิ่นเนาะค่ะ ก็สิเฮ็ดให้กาบจั่นของเพิ่นนี่แตกก่อน อาจสิบ่สมบูรณ์เนาะค่ะ ปีนี้สายพันธุ์ของฟูไนลีทั้งสวนของเฮามีอยู่ทั้งเบิดห้าต้น ห้าต้นก็ออกดอกแทงจั่นสี่ต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งจักสิออกหรือบ่ เพราะว่าช่วงบางปลายเดือนกุมภาบางหันร่วงลงของเพิ่นเนาะค่ะ อาจสิบ่แทงจั่นก็ได้ อยู่ทั้งสวนของเฮา ที่เฮาปลูกอินทผลัมนี่มีอยู่ 3-4 สายพันธุ์เนาะค่ะ ประมาณ 20-30 กว่าต้นนี่ละค่ะ ที่เป็นตัว เนื้อเยื่อ ถ้ารวมเป็นเพาะเมล็ดก็สิประมาณ 40-50 ต้นได้เนาะค่ะ ก้านจั่นของเพิ่นสิบ่ยาวเท่าของบาฮี สายพันธุ์ของบาฮีนี่ ก้านจั่นเพิ่นสิยาว ออกปีแรกคือกัน แต่ว่าก้านจั่นของเพิ่นสิยาวแฮงนะคะ จะเป็น สายพันธุ์ของบาฮี แต่ว่าของฟูไนลีนี่ ก้านจั่นของเพิ่นสิบ่ยาวเท่า แล้วก็เส้นเกสรของเพิ่นนี่ก็สิหลายนะคะ โคเนซี่ในสวนของเฮานี่ก็ ออกอยู่ค่ะ แต่ว่าโคเนซี่นี่ ก้านของจั่นของเพิ่นนี่ จะน้อยๆ แต่ว่าเพิ่นเพิ่งออกเป็นปีแรกเนาะค่ะ ทางสวนของเฮานี่สายพันธุ์ของโคเนซี่นี่สิมีอยู่สี่ต้น แต่ว่าเพิ่งออกไปสองต้นเองนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ คลิปบ่ยาวปานใด สิมาอัปเดตให้เบิ่งหลังจากที่เพิ่น ติดแน่ๆ แล้วเนาะค่ะ เป็นสายพันธุ์ของฟูไนลี สิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับตะไคร้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปของเฮาค่ะ สวัสดีค่ะ